สวัสดีค่ะ บ้านหลังใหญ่เนื้อที่กว้างๆ ที่หมู่บ้านกาญจน์กนก2 ติดถนนวงแหวนสันปูเลย ใกล้เมือง 6 กิโลเมตร ใกล้แยกท่ารั้วและแยกหลุยค่ะ ที่ดินขนาดกว้างๆ 123 ตารางวา เหลือพื้นที่สำหรับทำสระว่ายน้ำเพิ่ม หรือทำเป็นพูลวิลล่าได้ และมีคาเฟ่ขนาดเล็กอยู่ในสวนด้านหลังบ้านด้วยค่ะ ร่มรื่นและน่าอยู่มากๆค่ะ พื้นที่ใช้สอยตัวบ้านกว่า 200 ตารางเมตรนะคะ มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ และมีห้องนอนชั้นล่างด้วยนะคะ ขายพร้อมแอร์และเฟอร์นิเจอร์ครบครัน พร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ อายุบ้านประมาณ 12 ปีค่ะ สภาพโดยรวมค่อนข้างดีนะคะ อาจมีให้ต้องเก็บรายละเอียดบ้างเล็กน้อย นี่จะเป็นห้องนอน master นะคะ ขนาดใหญ่ พร้อมเฟอร์นิเจอร์และตกแต่งไว้แล้วนะคะ ด้านหน้าก็จะมีระเบียงสำหรับมองไปที่สวนด้วยค่ะ ซึ่งชั้นบนนี้จะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ทั้งสองห้องเลยค่ะ และทั้งสองห้องก็จะมีห้องน้ำในตัว สะดวกและสบายมากนะคะ ห้องน้ำก็เป็นแบบแยกส่วนเปียกส่วนแห้ง สะอาด น่าอยู่ เจ้าของมีบ้านอยู่แล้วที่ต่างจังหวัดค่ะ หลังนี้จะมาพักเป็นครั้งคราว ห้องนอนห้องที่2นี้นะคะ ก็มีขนาดค่อนข้างกว้างเช่นกัน และยังมีพื้นที่เหลือสำหรับทำเป็น walk-in closet และมีห้องน้ำในตัวเช่นกันค่ะ ท่านที่ซื้อบ้านหลังนี้นะคะ สามารถย้ายกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะ เพราะว่าของแถมครบครันตกแต่งไว้พร้อมแล้วนะคะ ตัวบ้านก็ขนาดกว้างเหมาะสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่ค่ะ สำหรับชั้นล่างก็จะมีห้องนอน1ห้องค่ะ เป็นห้องนอนที่อยู่ใกล้ห้องน้ำ เหมาะสำหรับบ้านที่มีผู้สูงอายุ เพราะว่าสะดวกแล้วก็ไม่ต้องเดินขึ้นลงค่ะ ชั้นล่างก็จะมีห้องน้ำ1ห้องค่ะ ซึ่งเป็นห้องที่อาบน้ำได้ด้วยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เป็นบ้านพร้อมอยู่พร้อมเฟอร์นิเจอร์ครบครัน ตัวบ้านอาจจะต้องมีเก็บรายละเอียดบ้างเล็กน้อยค่ะ ด้านหลังบ้านนะคะ เจ้าของได้ต่อเติมเป็นห้องคาเฟ่ขนาดเล็ก ไว้นั่งดื่มกาแฟชมสวนค่ะ น่าจะเป็นมุมโปรดของใครหลายๆคนเลยนะคะ ติดกับคาเฟ่ก็จะเป็นห้องครัวค่ะ ซึ่งมีขนาดกว้าง พร้อมอุปกรณ์ที่เจ้าของได้ตกแต่งไว้แล้วเช่นกัน สำหรับโซนด้านหลังบ้านนะคะ ปัจจุบันก็จะเป็นสวนขนาดเล็กที่มีต้นไม้ผลไม้ต่างๆ เราสามารถที่จะมาตกแต่งสวนเพิ่ม ทำบ่อปลาเพิ่ม หรือว่าจะทำสระว่ายน้ำได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังบ้านเลยนะคะ หมู่บ้านกาญจน์กนก2 เป็นโครงการจัดสรรขนาดใหญ่ ทำเลดี มีฟิตเนสและสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ซื้ออยู่เองหรือซื้อไว้ปล่อยเช่าได้ราคาสูงถึงกว่า 30,000 บาทต่อเดือนเลยนะคะ ลดราคาพิเศษจาก 5.3 ล้าน เหลือเพียง 4,950,000 บาท สนใจติดต่อด่วนค่ะ